18 สิงหาคมนี้ ชาวพิษณุโลกร่วมใจกันไปกาเบอร์ 3 เพื่อปากท้องดีครับ ปากท้องดีคืออะไรครับ อบจ.สามารถที่จะเป็นพี่ใหญ่เป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดการ 2 เรื่องได้ครับ 1 คือปัญหาที่ดินที่คาราคาซังอยู่ในอำเภอวังทองและเนินมะปรางนะครับ ตัวกลางในการเจรจากับภาครัฐนะครับ เพื่อจะทำให้ พี่น้องประชาชนที่วังทองและเนินมะปรางนั้นมี 2 อย่างครับ 1 มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน 2 คือมีโรงงานแปรรูปมะม่วง มะยงชิด ขิง แล้วก็อีกผลไม้ต่างๆนะครับ โรงแปรรูปเบื้องต้นนี้จะทำให้เกษตรกรไม่จำเป็นที่จะต้องขายสินค้าการเกษตรในราคาถูกอีกต่อไป แต่สามารถต่อยอดได้ในอนาคตครับ อันต่อมานะครับ ปากท้องดีที่ 2 ก็คือเราจะปฏิรูปนะครับ ระบบรพสตที่โอนย้ายเข้าสู่อบจ.นะครับ เราจะหาที่ปรึกษาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข และมาทำให้รพสตที่อยู่ภายใต้สังกัดของอบจ.นั้นเป็นรพสตที่ทันสมัย สามารถทำ primary care และช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ลดการแออัดที่ โรงพยาบาลศูนย์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ telemedicine นะครับ ที่สามารถปรึกษาแพทย์ได้ เราจะจัดเวรนะครับ ให้คุณหมอเนี่ยสามารถไปออกตรวจตามรพสตเล็กๆได้ อันที่ 3 นะครับ เราจะเพิ่มเงินครับ เพื่อทำให้บริการของรพสตนั้นสามารถครอบคลุมอีก 2 อย่างด้วยกัน 1 ก็คือเรื่องของทันตกรรมนะครับ คนผู้สูงอายุจำนวนมากทันตกรรมมีปัญหามาก ไม่สามารถที่จะมีฟันที่แข็งแรงที่จะเคี้ยวอาหารได้ และมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ อันต่อมาคือเรื่องสุขภาพจิตครับ อัตราการฆ่าตัวตายของคนในพิษณุโลกพุ่งขึ้นสูงอย่างน่าตกใจนะครับ เราจะต้องมีโปรแกรมสำหรับการคัดกรองสุขภาพจิตที่ลงไปในตามรพสตต่างๆด้วย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยพลังของอบจ.และพลังของการเปลี่ยนแปลงนะครับ หนูนาเบอร์ 3 ครับ 18 สิงหาคมนี้เบอร์ 3 เท่านั้นครับ